เปิดโลโก้ พรรคประชาชน บ้านใหม่ของอดีตพรรคก้าวไกลใช้ชื่อย่อว่าปชชะ เขียนภาษาอังกฤษว่า People's Party มีชื่อย่อในภาษาอังกฤษว่า PP วันนี้ เก้า สิงหาคม ที่ตึกไทยสมิตผู้สื่อข่าวรายงานว่าชื่อใหม่ของอดีตพรรคก้าวไกลคือพรรคประชาชนโดยใช้ชื่อย่อว่าประชาชนเขียนภาษาอังกฤษว่า People's Party มีชื่อย่อในภาษาอังกฤษว่า PP ขณะที่เครื่องหมายพรรคมีภาพสัญลักษณ์ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมและมุมทุกด้านของสามเหลี่ยมมุมแต่ละมุมเท่ากันกลายเป็นสามเหลี่ยมหกด้านโดยใช้สีส้มเป็นสีของสามเหลี่ยม ภาพสัญลักษณ์วางเหนือตัวอักษรคำว่าพรรคประชาชน People's Party ซึ่งเป็นชื่อพรรคปรากฏอยู่ด้านล่างสามเหลี่ยมดังกล่าวโดยใช้สีกรมท่าเป็นสีของตัวอักษรคำว่าพรรคประชาชนและใช้สีส้มเป็นสีของตัวอักษรคำว่า People's Party สำหรับคำประกาศอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคประชาชนคือเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพพรรคประชาชนยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนิติรัฐศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิมนุษยชนความเสมอภาคทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมการกระจายอำนาจทางปกครองความหลากหลายทางเพศความหลากหลายทางวัฒนธรรมระบบเศรษฐกิจเสรีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมปราศจากการผูกขาดการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการสร้างระบบสวัสดิการและการสร้างโอกาสให้แก่มนุษย์ในการดำหารงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพตั้งแต่เกิดจนตาย พรรคประชาชนเชื่อมั่นว่ามนุษย์มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามนุษย์มีสิทธิ์ในการใฝ่ฝันถึงสังคมที่ดีกว่าและมนุษย์มีความชอบธรรมสูงสุดในการกำหนดอนาคตของตนเองและสังคม ล่าสุดที่ประชุมใหญ่ของพรรคประชาชนได้มีการลงมติเลือกบุคคลเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรค ดังนี้ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรค สรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรค ณัฐวุฒิบัวประทุมนายทะเบียนพรรค ชุติมาคชพันธ์เหรัญญิกพรรค พิจารณ์ชวพัฒนวงศ์กรรมการบริหารพรรค ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่ไม่ได้จัดอยู่ในกรรมการบริหารพรรคเช่นรองหัวหน้าพรรคและโฆษกพรรคจะมีการลงมติในที่ประชุมต่อไป